โอ้
แล้วเชื่อไหมว่าช่อง13ถ่ายทอดชั่วโมงแรกหลังจากนั้นเข้าดนตรีสีลุง
โอ
พอช่อง13ถ่ายทอดดนตรีสีลุงคนที่ดูช่อง13อยู่ไปธรรมศาสตร์เลย
้ อ้าวใช่ผมสังเกตมาเหมือนกันเอ๊ะทำไมตอนช่วงบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงทำไมคนมาลุยลุยมาเยอะมาเยอะ
ช่อง13หยุดงดเพราะว่าเข้าดนตรีสีลุง
อ๋อถึงว่า ถึงว่า
ตอนนี้มันถ้าอาการอย่างนี้ที่หอประชุมเล็กอย่างนี้แล้วคนล้นอย่างนี้นะ
อืม
มันส่อเขาเยอะ
อืมส่อเขา
เพราะว่าไอ้ก่อนเกิด193วันเนี่ยในการจัดกิจกรรมมันก็เริ่มจากหอประชุมเล็ก
เออเออเออเอาวีเออ ประวัติศาสตร์ย่อมซ้ำรอย แน่
ผมแค่เปรียบเทียบให้ดูนะ
เออ แหมผมก็เลยรีบรีบอะไรย้ำหมุดเลยนะอาจารย์ <laughs> ย้ำหัวหมุดให้มันแรงขึ้นเนี่ยลองดูนะครับเนี่ยคนเยอะจริงๆวันนั้น เพราะว่า แต่ที่ไปที่ผมมาดูนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คนที่แหมเหมือนกับว่าเครือข่ายเนี่ยส่วนหนึ่งแต่ที่มานั้นลองดูนะครับว่าเป็นผู้ที่รู้สึกว่าแปลกหน้าบ้าง ที่ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยได้มาเพราะว่าทุกคนที่มาจะกระซิบบอกผมว่ามาจากจังหวัดไหนอะไร
หลายคน อ๋อนั่นสิ
แล้วก็หายหน้าหายตาไปนาน
โอ้ นั่นสิครับ
ก็แสดงว่าถึงแม้จะหายหน้าหายตาไปไม่ได้มาทำเนียบรัฐบาลแต่ก็ติดตาม
แต่
ถูกไหม
นะ
นี่สะท้อนเลยแล้วมันสะท้อนอีกอันหนึ่งก็คือว่ารูปแบบของการชุมนุม อาจจะไม่เหมาะสมละ
อ๋อที่จำนวนกันวันหน้า
รูปแบบที่จัดการอย่างนี้อย่างนี้อาจจะในบรรยากาศช่วงนี้ดีกว่าจัดในห้องประชุมดีกว่า
แล้วก็จัดรูปแบบ
รูปแบบการชุมนุมคนกับไม่อยากจะมาร่วม แต่พอจัดในเป็นเรื่องเป็นราวในหอประชุมมา
อาจารย์มองไม่มีข้อสังเกตอะไรไหมครับว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยหมายถึงว่าในภาวะอารมณ์ของผู้ที่มาเนี่ยแสดงว่าคนส่วนใหญ่อยากจะต้องการความจริงหรือไม่อย่างนั้นไหม
ไอ้ความจริงต้องการอยู่แล้ว
และ
คนที่รักความเป็นธรรมนี่ต้องการเข้าถึงความจริง
ตอน แล้วมีอีกไหมมีอย่างอื่นอีกไหมครับทำไมเขามันเปลี่ยนแนวจริงๆ
ผมว่ามันเริ่มมาถึงจุดว่า ถ้าอยู่ในบรรยากาศที่ไม่สุภาพไม่อยากมาร่วม
อ๋อ เอาละ
เพราะการพูดทางการเมืองสมัยเดิมนี่นะสุภาพมากนะไม่มีคำหยาบเลยนะ
อ๋อ
คนที่เป็นแบบอย่างของการปราศัยที่ดีสุภาพร้อยเรียงดีเนี่ยอยู่นครสวรรค์สสนครสวรรค์เสียชีวิตไปแล้ว
ชื่อ
ท่านอะไรเป็นบิดาของ นามสกุลคำประกอบ
อ๋อสวัสดิ์
พี่สวัสดิ์คำประกอบ
พอบอกคำเก่าๆแล้วจากเลยคุณ
เป็นการปราศัยที่เป็นแบบอย่างของนักการเมือง
โอ้
ไม่ปราศัยหยาบทุกวันนี้ไม่มีคำว่าอีไม่คำว่ามึงไม่มีคำหยาบเลยนะ
โอ้ย อ๋อ
เมื่อก่อนคนสังคมไทยมีวัฒนธรรมว่าถ้าจะพูดทางการเมืองต้องสุภาพ
อืม
แต่ตอนหลังหยาบ ผมเองบางครั้งก็หลุดหยาบ
<laughs> วจีกรรม
แต่วันนี้จากบรรยากาศหอประชุมเล็กเมื่อวานผมว่า
เกิด ครับ
เริ่มไม่อยากจะรับ การนำเสนอแบบหยาบๆแล้ว
อ๋อ
อยากจะไปสุภาพ ถึงไปหอประชุมไง
แต่ก็มีร่องรอยก็บอกต้องครื้นเครงหน่อยเบิกบานนิดนึง
ก็แน่นอน
นอนมาตมประสานเนี่ยเดี๋ยว
แน่นอน
ต้องมีดนตรีบ้างมีอะไรบ้างครับ
ฉะนั้นต่อไปนี้ไอ้เรื่องพูดทางการเมืองมีคำว่าอีมีคำว่าไอ้มีคำว่าอะไร คนอาจจะรับไม่ได้ แปลกคนไทยแปลก
อืม
คือจิตสำนึกเดิมขึ้นทำงานแทนแล้ว
อ๋อ มีส่วนของกองทัพธรรมด้วยไหมผมว่า
แล้วขึ้นอะไรอะไร อะไรคำหยาบๆคำด่าเนี่ย ลำบาก
ก็
ผมว่างั้นนะพอช่วงหลังนี่มันเล่นกันหนักหยาบ
<laughs> ก็บอกว่าบางทีที่พูดไปคนพูดก็ไม่ใช่พูดคำหยาบออกมาอย่างเดียวอาจารย์ หน้าหยาบออกมาด้วย
ก็มัน
ต้อง <laughs>
<laughs> ผมก็เห็นใจนะบางทีมัน
ครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะมันเพราะว่ามันหน้าด้านหน้าทนเกินเหตุเกินกำลัง
ก็อย่างนั้นไงฮะ บางทีเห็นไปนี่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับดูละครสักเรื่องหนึ่งที่มันขมึงตาทางถลึงตาแยกอะไรแล้วแยกอะไรแยกใส่แยกปากเลย
อันนี้อะไรนะเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็ที่ผมบอกมีเรื่องเรือผมเข้าไปนะ
อันนี้นุสกลนครใช่ไหม
อันนี้ ตะโกนอันนี้น้องน้องอะไรเนี่ย
นุสกลนคร
น้องนูตมาที่ไหนแล้วแต่งตัวดีปรากฏว่าไปคุยกันน้องนูตบอกอาจารย์โอ้ยจะวิ่งออกจะไม่ออกอยู่แล้วบอกว่าจะต้องแต่งชุดไทยแต่ปรากฏว่าไม่เข้าใจว่าไม่พอเห็นสมณะเห็นพระท่านเดี๋ยวจะกลับไม่ทันกลับตัวไม่ทันก็ต้องออกมาร้องเพลงไทยดำลำพันแล้วเนี่ยถ้าใครลองฟังเสียงนั้นปล่อยเสียงหน่อยได้ไหมเนี่ย
จุดธูปเวียนเทียนรวมกัน อธิษฐานจะรักมันที่โรม ยิ่งมีของขวัญให้จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา
เป็นคนที่พูดหยาบไม่เป็นนะ
ไม่เคยเลย
เพราะมันเป็นวัฒนธรรมของคนสกลนคร
อ้าวละอ๋อครับ
เธอจะพูด อ่อนหวานไปเรื่อยเนี่ยเป็นบุคลิกของคนสกลนคร แล้วก็ลงมาถึงยโสธร สังเกตดูท่านผอ.เนี่ยพูดหยาบไม่ค่อยเป็นนะ
ครับ ใช่จริงจริง
ยกเว้นบางทีหลุดจริงๆเนี่ยนะ
แต่ว่าถ้าไปเหนือแน่
แล้วก็สำเนียงของ
เออ
ยโสมุกดาหารนครพนมสกลนครจะโทน
โอ้ เป็น
แล้วก็คนละอันกับทางขอนแก่น
อ๋อขอนแก่นจะไม่อีกโทนสิ
จะแข็งกว่า
อ๋อเอาเหมือนตั้งผมคนเหนือผมก็รู้นะถ้าเชียงใหม่อ่อนดีนะถ้าไปทางนึงแข็งเป๊กเลย
ไม่เชียงใหม่อ่อนแพร่แข็ง
อ่า อ่านะ
ก็เหมือนกันน่ะอีสานก็แยกอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ อ๋อ โถโถขนาด
แล้วเราอุบลนี่จะเป็นเอกลักษณ์อุบล
อืม
เพราะว่ากลุ่มนี้จะโยงกับ คนไทยอะไรต่ออะไรนะมาจนถึงเรนูนครมาสกลนคร
ครับ อาจารย์เคยเห็นเมื่อวานเนี่ยนะดูนะ
แล้วจริงๆโยงไปจนถึงบางส่วนในเวียดนาม
อาจารย์ดูนะ500นี่ปรากฏว่านี่เขาบอกบรรจุเต็ม500นะข้างล่างมีอีกเยอะครับ
เมื่อวานเนี่ยผมว่าร่วมพันนะ
ข้างล่างมีอีกแล้วนั่งระหว่างไอ้ที่นี่นะที่บันไอ้ระหว่างทางเดินอะ ตอนยิ่งอะไรยิ่งบ่ายแก่ๆบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามเพราะเราเลิก5 โมงเย็นก็คือ5 โมงเย็น
ครับ
แต่พอบ่าย 3 โมงเนี่ยเราเริ่มบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นนะแต่พอบ่ายสองบ่ายสามคนแน่นใหญ่แล้วมาอย่างไงปที่คงว่าอย่างที่อาจารย์
ใช่
คาดคะเนไว้พอหยุดทอด
ก็ต้องจะ 3ถึงบ่ายสอง
ครับ ครับพอหยุดถ่ายทอดไม่ไหวแล้ว
พอหยุดปุ๊บก็เดินทางมาถึงก็บ่ายสาม
อาจารย์น่าจะอย่างนั้นนะ
ต้องขอไปนะเพราะว่าเมื่อวานนี้มันเข้าดนตรีสีลุงดนตรีสีลุงเนี่ย
แล้ว แม่ก็
ท่านผู้เจ้าของรายการท่านเช่าสถานีนะแล้วเราเกรงใจท่านไม่อยากจะเลื่อนท่าน
ครับนี่แต่ว่าวันนั้นอาจารย์ไม่อ่าน อภิธีหมายอะไรเรียกว่าวัตถุประสงค์ในการจัดคราวนี้แต่ที่เขาบอกว่าแหมมันรู้สึกว่าเจ้าจะเป็นมงคลอย่างยิ่งเลย นะเพราะท่านสมณะโพธิรักษ์ก็เป็นประธาน
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย อาจารย์บอกเป็นครั้งแรกมีคนบอกว่าอาจารย์ไชยวัฒน์ศรีทรงกราบสวยมากเมื่อสักครู่ผ่านไปแล้วแม่ก็บอกกราบนะวันนี้ก็คือมันเป็นอะไรก็ครั้งแรกครั้งแรกแล้วเป็น
เหรอ นี่
เรื่อง
ท่านประธานกล่าวเปิดงาน
เอา
สมณะโพธิรักษ์
ครับ แล้ว มุมที่หลากหลายเมื่อวานนี้นะมีทีวีถ้าปกติผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมนะเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลน่าจะให้ความสำคัญแล้วก็เอาให้ทีวีจากส่วนกลางส่วนอะไรมาถ่ายทำ
จริงๆการที่รัฐบาลไม่ทำอะไรในการสนับสนุนนี่ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 87
นะ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 87 เขียนหมดเลยรัฐพึงส่งเสริมสนับสนุน ให้ประชาชนรวมตัวกันเป็นอะไรต่ออะไร ไม่มีละรัฐบาลไม่ทำเลย
อาจารย์มองว่า
แถมยังยุให้แตกแยกอีก
นั่นที่อาจารย์พูดเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของหน้าที่ที่รัฐบาลจะต้องพึงมารับรู้ว่าภาคประชาชนนี่เขาได้ต่อสู้มารัฐบาลน่าจะสนับสนุนหรืออย่างน้อยๆก็น่าจะให้ความเห็นอกเห็นใจหรือทำอย่างไรให้เป็นที่ประจักษ์ออกไปนะเขาเรียกว่าร้อยดวงใจเพื่อแผ่นดินด้วยกันวันนี้รัฐบาลเหมือนกับแปลกแยกไปเป็นอะไรเป็นมนุษย์ประหลาดอยู่กลุ่มหนึ่งหรือเปล่า
ไม่
โอ้
เขาเห็นประชาชนเป็น คนละพวกกับเขาได้ยังไง
นั่นสิ
จริงๆประชาชนจะคนละพวกกับรัฐบาลได้ไงประชาชนเป็นเจ้าของหน้าอธิปไตยรัฐบาลเป็นลูกจ้าง
นั่น
แต่เพราะไอ้ลูกจ้างตัวดีมันมากุมกลไกทั้งหมดมันก็เลยกบฏประชาชน
<laughs> อาจารย์ครับในประเด็นที่อาจารย์พอสรุปได้อย่างสั้นๆเลยนะ มีอะไรผมว่าบางคนก็อาจจะเก็บรายละเอียดไม่พอ
เมื่อวานนี้นะ
ครับ
เมื่อเช้าผมพูดไปบ้างแต่ คืนนี้นะ ที่เรามาฉายอย่างนี้เพื่อให้ประชาชนได้เห็นด้วยตาว่า ประชาชน ซึ่งเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติเป็นส่วนหนึ่งเขาร่วมกันต่อสู้เพื่อแผ่นดินอย่างไรในเหตุการณ์เมื่อวานที่ธรรมศาสตร์
ครับ ครับ
ตามวัฒนธรรมประชาธิปไตยที่จะแสดงออกอย่างจริงใจและเปิดเผย
ครับ
และโดยสงบด้วยนะไม่มีอาวุธทั้งนั้นแหละ
ครับ
โดยค่าใช้จ่ายของตัวเองจ่าย เพราะไอ้รัฐมันเบี้ยวมันไม่ส่งเสริมสนับสนุนตามรัฐธรรมนูญมาตรา 87
เขียนไม่ชัดเจนแต่ไม่ทำ ครับ
เอาละครับแต่ว่าผมก็ทราบความในใจว่าประชาชนอยากจะได้ความชัดเจน ทั้งรูปธรรมและนามธรรม
ครับครับ
นามธรรมก็คือความชัดเจนว่าบ้านเมืองจะไปยังไง
ครับ
แล้วก็ด้วยวิธีการอย่างไรวิธีการนี้เป็นรูปธรรมแล้ว
ครับ
ผมก็ได้รับวันนี้ก็ขอบคุณท่านพลเอกกิติรัตนฉายาท่านกรุณาให้เกียรติ
ครับ
ที่จะ
กดอิน
แสดงความคิดเห็นในการโทรเข้ามา
อ่า อืม
หลังจากเราหมดช่วงเวลานี้แล้วก็จะเบรกโฆษณาหลังจากเปิดก็ต้องให้ท่านพบกับท่านพลเอกกิติรัตนฉายาเลยอดีตแม่ทัพภาคที่
ครับ
4ท่านที่ทราบมาเนี่ย ท่านเป็นเจ้าของความคิดราชประชาสมาสัย
อ๋อ
แล้วก็อาจารย์ปราโมท
นะประมุข
ก็เห็นด้วยแล้วก็มา พูดในหลายเวทีแต่จุดประกายเจ้าของความคิดราชประชาสมาสัยผมทราบมาวันนี้ว่าเป็น
ครับ
ความคิดของท่านพลเอกกิติรัตนฉายา
อืมอ๋อ
อันที่สอง
ครับ
ท่านก็จะพูดถึงเรื่องของทางออกของประเทศ เรื่อง no election เรื่อง no vote vote no อย่างไรนี่นะท่านจะไปมุมนั้น
อ๋ออ๋อครับ เอา
ผมก็ยังไม่รู้ว่าท่านจะพูดยังไงนะ
ยังไม่ต้องแนวคิดครับ
แต่สรุปประเด็นได้อย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อแต่มันเป็นประเด็นที่เมื่อวาน
ผมก็ต้องเคารพความเห็นของท่าน
ครับ
พลเอกกิติรัตนฉายา
ใน
นะแล้วก็เห็นถึงความสำคัญบ้านหนึ่งเพราะว่าเมื่อเช้าหลายสายที่โทรเข้ามาก็ยัง อยากจะชัดเจนบ้านเมืองจะไปยังไง ใช่ไหมแต่ว่าในฐานะท่านอดีตแม่ทัพภาคที่
ครับ
4เนี่ย ซึ่งผมชัวร์วันนี้บ้านเมืองเรามีปัญหาความมั่นคงเป็นอันดับแรกเมื่อเช้าพูดไปแล้ว
ครับ
แล้วปัญหาความมั่นคงในความเห็นผมก็เป็นปัญหาเรื่องความแตกแยกคนไทย
ครับ
เรื่องกรณีเขตแดนไทยกัมพูชาเป็นกรณีพิพาท
ครับ ครับ
แล้วเรื่อง3จังหวัดภาคใต้ผมว่าท่านพลเอกกิติรัตนฉายาน่าจะเหมาะสมที่แสดงความคิดมากในช่วงนี้
ทุกๆเรื่อง
แต่ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริง
แต่โดยเฉพาะ อ้าวครับ
ท่านไม่สะดวกที่จะมาออกสด
อ้าว
ผมก็เลยรบกวนท่านแสดงความเห็นผ่านทางโทรศัพท์
ครับแต่เมื่อวานนี้มันเป็นประเด็นตอนท้ายเนี่ยที่เขาแหมความรู้สึกของคนในการกระตือรือร้นเนี่ยไอ้ที่โหวตโนกับ no election กับ no vote เนี่ยอาจารย์ <laughs> มันโป๊ะบนลงมาเนี่ยงุมงำงุมงำหมดเลยนะมันทุกคนบอกพอพูดโหวตโนไม่ค่อยเงียบกิ๊บๆนะโหวตโนอะไร no vote หรือโหวตโน
ฮะ
โหวตโน
โหวตโน
เงียบเลยไหมพอบอก no election แล้วยกมือผู้พับผู้พับเลยเอ๊ะมันเป็นยังไง
เอ้า
มัน
ถ้าจะ
ครับ
no election แล้วมันจะทำด้วยยังไง
ครับ อันนั้นตีนี่เนี่ย
แล้วถ้ามีการลงคะแนนจริงๆแล้วจะยังไง
ถ้ามัน ต้องการจริงๆลึกๆ
เพราะว่า ทางที่มีการนำเสนอก็ว่าขอให้ไปโหวตโน ให้มากกว่าครึ่ง
อ้าวครับ
อะไรยังไงล่ะ
อะไรอ๋อครับ
ก็กลายเป็นพูดแบบว่าทำนองจะรับไปรับรองพรรคการเมืองเป็นความชอบธรรมอีก มันก็เลยไม่ชัดเจน
โอ้ชัดเลยแล้วแต่นี้เพราะว่าเอาละที่พอ no election เนี่ยคือไม่อยากให้มี การเลือกตั้งขึ้นมา
นั่นแหละมันก็มีคนถามแล้ว
แล้วจะทำอะไรอ่ะ
no election แล้วมันจะเกิด
เราจะทำอะไร
no election ได้ยังไง
เป็นคำถามที่มันต้องการคำตอบที่ชัดๆสว่างสว่าง
ใช่ไหม มัน ไม่ใครก็ว่าความเห็นที่พูดกันมาในสังคมวันนี้
นะครับ
ไม่ครบวงจรที่จะให้ประชาชนตัดสินใจ
นาน <laughs> ไม่ครบขาดขาดดุนดุนวิ่นวิ่นห้วนห้วนไปอย่างนั้นเองนะ
การ ผมก็ข้ามกับครูไปว่าบางเรื่องมันพูดไม่ได้
อ้าวครับ
บางเรื่องมันพูดได้ก็เลยพูดได้เท่าที่พูดเขาบอกอาจารย์พูดอย่างนี้ได้ไง
ครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรครับวันนี้ช่วงแรกของตู้เพื่อบ้านเมืองเรื่องเริงเบิกบานนะบริสุทธิ์นะเรื่องเริงเบิกบานบริสุทธิ์ก็คือเอาความจริงเข้ามา เปิดเผยกันแล้วเห็นร่องรอยของการต่อสู้ของภาคประชาชนครับและวันนี้ครับในช่วงต่อไปครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นั้นช่วงที่สองครับฟังนะเราจะมาฟังเสียงของทัศนะ ในเรื่องราวของตั้งหลักประเทศนะทุกๆมุมมองที่ท่านนั้นจะนำเสนอกับพลเอกกิติรัตนฉายาอดีตแม่ทัพภาคที่ 4ครับช่วงหน้านะครับอย่าไปไหนยังอยู่กับผมแสนหล้าปันตรนและอาจารย์ไชยวัฒน์สินทรงสู้เพื่อบ้านเมืองครับ